ข้าวปุ้นเส้นสด อากาศร้อนนี่กินส้มตำแซ่บค่ะ แฮ่งอากาศร้อนแฮ่งอยากกิน เขาเจ้าว่ายามกินกับลูกสาวคือเว้าดีแท้ว่าซั่น พอนี้ ยามกินกับเมียคือบ่เว้า
ย้านโฟกัสบ่เว้าไง เว้าโฟกัส
คือถ้ากินกับเมียลาวบ่เว้าจั่งใดเมียก็เว้าจั่งซี้แหม ลาวกินจั่งซั้น ถ้ากินกับลูก เอ้า ลูกก็บ่เว้าบัดเนี่ย เฮ็ดจั่งใดแม่นบ่
มันสิเงียบไปเลย
ถ้าถ่ายกับเมียกินอย่างเดียว